แต่ค่ายใหญ่เพชรส่องแสงต้องเป็นฝ่ายชนะเป็นตัวชนะด้วย
ถอยก็ว่าถอย
เวลาผมถอยว่าผมถอยอะไอ้เหี้ยมึงเล่นบีบกันนี่หว่า ใหญ่ใหญ่จะค่ายหรือเปล่า
มีแต่ราคา
เอาแต่ราคามาต่อยกับเรา เราเดินทำได้เลย4-5เราเดินทำได้เลยนะตองอ่ะโอ้โหสองดอกให้จัดแจงด้วย ไอ้เหี้ยเวลาค่ายใหญ่ลงเอวอ่ะ ฝีมือเวลาค่ายเล็กลงเอวอ่ะโอ้ไม่ยุติธรรมไม่มีความยุติธรรมเลย มันไม่มีใครกลัวใครหรอก จะให้ต่อยยังไงอีกนะ ขอถามหน่อยจะให้ผมต่อยยังไงอีก
นี่
ค่ายเล็กเขาก็กินข้าวเหมือนกัน
ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมของ
ค่ายเล็กก็ทำมวยก็กินข้าวเหมือนกัน แล้วจะให้ต่อยยังไงอีก ขอถามหน่อย กรรมการไอ้เหี้ยไม่ไปแต่กับค่ายใหญ่อย่างเดียวนี้ค่ายเล็กก็ตายดิ ต่อยไม่น็อกไม่นับมันไม่เป็นตะคริวไม่ชนะมันหรอกแดงอ่ะ นอกจากมีน็อกไม่นับถึงจะชนะ ได้นับยังแพ้เลย มวยไม่เท่าไหร่หรอกมวยไม่เท่าไหร่หรอก โอ้ แดกข้าวเหนียวน้องกันอยู่นะมันเอาเปรียบกันของคนไง โคตรเกลียดเลยคนเอาเปรียบคนหนึ่ง
เก้า
เฮ้ยเล่าเหมือนกันนั่นแหละ พวกนี่เล่าตาแตกกันนะ เฮีย นี่แหละว่าเล่าตุ่มเล่า
ก็ได้ดีแล้วก็ได้ดีแล้ว
เฮีย แต่จะกูต่อยยังไงอีกมวย ใช่ป่ะกูไม่เคยต่อยมวยกูก็เคยต่อยเหมือนกัน เอาดูยกสี่ก็เดินทำได้ชัดเจนยกห้าก็ทำได้ชัดเจน
การบริหาร
แล้วราคา
ไปแต่ราคา
เขาเตะไม่ถูกตีก็ฝีมือฝีมือ เขาลงเอวก็ฝีมือฝีมือ เวลาค่ายเล็กลงเอวหน่อยไอ้เหี้ยมึงลงเอวทำไมมึงถอยทำไมไอ้เหี้ย มึงไม่ได้หาข้าวเลี้ยงมวยกูอย่ามาด่ามวยกูก็แล้วกันกูบอก มึงมีหน้าที่เล่นมึงเล่นไป มึงไม่พอใจมึงเล่นตรงข้ามไปดิ กูทำมวยมาต่อยใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่แล้ว ถ้าไม่เอาราคามาต่อยกันเนี่ยเพชรเจริญวิทย์ไม่กลัวใครด้วยปาดหัวตัวเท่าเนี่ยบอกตรงๆครับไม่ใช่คุยไม่ใช่โม้ครับปาดหัวตัวเท่าครับไม่ต้องเอาราคามาผูกกัน ไม่ต้องเอาราคามาข่มไม่ต้องเอาราคามาคุม ต่อยเหมือนแต่ก่อนเนี่ย เหมือนช่วงผมต่อยเนี่ย ถ้าเพชรส่องแสงไม่ชนะ โอ้ ก็ใช่มันทำนาไม่เป็นมันต้องโกงเอา เราทำนาเป็นเรามีข้าวกินอยู่ไม่เป็นไร
คือกำลังจะบอกว่าการตัดสินของกรรมการวันนี้ไม่
ไม่ยุติธรรมครับบอกตรงๆครับไม่มีความยุติธรรมนะครับ
ครับผม
พูดได้ แต่ก็ทำการกระทำน่ะทำไม่ได้ครับผมบอกตรงๆครับกรรมการ
อ๋อ
ไม่ว่าเวทีไหนทุกเวทีทุกช่อง
ครับ อืม คือวันนี้เรามองว่าเพชรส่องแสงวันนี้น่าจะ
ขอถามหน่อยถอยตรงไหนครับ
อ่า
ผมอยากถาม
ครับ
ยกสี่ยกห้าเอ้ายกต้นเขาเดินเราก็ต้องตั้งรับใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าเราเดินก็ไอ้ทำอะไรทำมวยโง่มันควายอีกนะ
อืม
ภาษามวยมันพูดไปต่างๆนานา
อืมครับ
โอ้โหยกสี่เราก็ได้ชัดเจนยกห้าก็ได้ชัดเจนอีก
อืม คือได้สองยก
เอาแต่ค่ายใหญ่มาข่มไม่ต้องเอาค่ายใหญ่มาขู่ผมไม่กลัวหรอกครับค่ายใหญ่ผมไม่กลัวหรอกครับเพราะว่าค่ายใหญ่ไม่ได้หาข้าวเลี้ยงผม
ต่อเนื่อง
ผมบอกตรงๆครับ ค่ายใหญ่ไม่ได้เอาข้าวมาให้ผม
อ่ะสุดท้ายอยากมีอะไรจะพูดอยากจะฝาก
ผมก็ขอขอบคุณ
อะไร
FC ทุกๆคนครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้เพชรเจริญวิทย์ครับ
ครับ
พอใจครับระดับหนึ่งครับ
ครับ ช่วงไหนที่เราเริ่มรู้สึกว่าอาวุธเราน่าจะเอาอยู่แล้ว
กลางยกสีเขาเตะวูด
ครับเขาเตะหลุดหลายครั้งนะแต่ว่า บนบรรยากาศบนล็อกนี่เขาคือชิงดำเลยเนี่ยราคาต่อรองนี่คือชิงดำเลย วันนี้มีอาชีพอะไรจากใครไหม
ก็มีอาชีพจากลูกพี่ครับ50,000ก่อนชกเลยครับ
ครับก็ได้50,000
ครับ
นะครับ น้ำหนัก112เป็นไงบ้างตัวเราเล็กจัง
บอกใหญ่ใหญ่มากครับ 112
กระดูกเหล็กนะฮะเอ้ยจริงจริงป่ะเราต้องต่อยน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
จริงครับ น้ำหนัก
เป้าหมายผมอยากต่อยกับแหลมโพ108ชิงแชมป์
ครับ พูดจริงไหมเนี่ย
จริงครับ105 ก็ได้108ก็ได้
108 105ทำได้เหรอ
105ทำได้ครับ
โอ้เหลือเชื่อ
106 107ทำได้สบายครับ
ฝากไปถึงเสี่ยโบ๊ทเลยครับขอชิงแชมป์กับแหลมโพหน่อยครับ 108 108
มนุษย์ลูกโป่งอีกคนหนึ่ง 105นะ หรือเอาด่วน99 102ไปเลยไหม
เออ
105มาดิ
105ดีกว่า
เออปกติวันนี้ชกพิกัด
105 ทำได้
112ครับ
โอ้โห มนุษย์ลูกโป่งเลย 105ทำได้
โป่งเลย แต่หลังๆเราก็ต่อยแต่110ขึ้นเลยนะเราก็นึกว่าทำไม่ได้ละแต่ต่ำสุดคือตอนนี้คือ108
เออ
105ยังได้
ก็ชิงแชมป์
112เนี่ยเหมือนไม่ได้ทำแล้ว
โอ้โหเหลือเชื่อ
เรือ โอ้กระดูกเหล็กเนาะ
พี่หลวงเป็นไงบ้างวันนี้ผลงาน
ก็ผมดูว่าอาวุธชนะเยอะนะครับแต่ราคาบรรยากาศก็
ครับ ชิงดำเลยนะบรรยากาศ
เอาชิงดำเลย
การเล่นที่ชิงดำ
แต่ผมดูไปดูเลยละเอียดนะชนะเยอะชนะเยอะครับชนะเยอะ
ครับ ครับพอใจผลงานของลูกศิษย์ไหมพี่
แต่ว่าเขาใหญ่เราอาจจะมีโดนแล้วอาจจะนะ
ครับ
แต่ว่า
พอใจผลงานของลูกศิษย์ไหมวันนี้
ก็พอใจครับพอใจ
ครับ
ก็อย่างที่บอกครับเป้าหมายอยากต่อยกับแหลมโพ105
โอ้โหเหลือเชื่อ
อ๋อ105 108
108ฝากถึงเสี่ยโบ๊ทด้วยครับ
ครับนี่ข่าว
อ่า
ใหญ่เลยเนี่ยต่อย102ไฟหน้าของ105เนี่ย มีอาชีพ50,000 บาท
ก็มี 50,000 บาทครับจากอ.อัจฉริยะครับผม
โอเค
กระดูกเหล็กมีอะไรฝากแฟนมวยไหมวันนี้อ่ะ
ก็ขอบคุณแฟนมวยที่ทุกคนที่ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับก็
อืม
ขอบคุณมากครับที่ติดตามผลงานวันนี้ก็ทำได้อีกไฟต์หนึ่งครับก็ขอบคุณมากครับ
เออ หมดยกสุดท้ายนี่เรามั่นใจชนะแบบเหลือๆเลยไหมหรือยังไง
ครับ พูดถึงอาวุธนี่ผมก็มั่นใจนะครับเพราะว่าปลายยกสี่ยกสี่ยกห้าเขาเตะพูดเยอะครับ
อ๋อมั่นใจ อ๋อคือที่ถามอย่างนี้เพราะว่าผู้ชกเขาก็คาใจเหมือนกันเขาก็หมดยกเขาก็บอกว่าเขามั่นใจเอาชนะแต่ถ้าเกิดในชุดกันใหม่ก็พิกัดเดิมก็ได้ใช่ไหม
ครับ ก็ได้ครับผมก็ทำเต็มที่ครับมันอยู่ที่กรรมการครับ
อ่า ครับผม อ๋อ ครับผมครับผม โอเคโอเคขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดี